เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2565 การดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 ภายใต้การบริหารงานของนางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองพอก นางสาวธนพรสิทธิคุณครูชำนาญการ นางสาวทิติยาลักอันครูผู้ช่วย กศน.ตำบลโคกสว่างตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างหมู่ที่ 6 ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอหนองพอกไปทิศตะวันออกประมาณ 16 กิโลเมตร มีหมู่บ้านทั้งหมด 10 หมู่บ้าน มีบุคลากรทั้งหมด 2 คนดังนี้ 1. นายจันศรีกำลังหารหัวหน้ากศน.ตำบล 2. นางสาวเพลินพิษมีวงครูกศน.ตำบล โดยรับผิดชอบนักศึกษาทั้งหมด 127 คน มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบ ฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีผลการดำเนินงานรายงานฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการครบถ้วนทั้ง 12 รายการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมการศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาวิเคราะห์บริหารบริบทสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน จึงนำมาทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและนำไปสู่การปฏิบัติตามกำหนด มีการประเมินผลสรุปผล และการรายงานผลทั้งทางเอกสารและระบบ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษารับผิดชอบทั้งหมด 62 คน ระดับประถมศึกษา 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 25 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 35 คน โดยมีร้อยละของผู้เข้าสอบประเมินผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET จำนวนนักศึกษาที่มีสิทธิสอบ NNET จำนวน 12 คน ประถมไม่มีม.ต้น 3 คนม.ปลาย 9 คน รวมเป็น 11 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 91% ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังวัน4ภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 80 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 90 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 80 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายมีผลการดำเนินงาน ศูนย์การฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการเดินสายไฟในอาคาร เป้าหมาย 6 คน ผลการดำเนินงาน 7 คน เกินเป้าคิดเป็นร้อยละ 116 หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า เป้าหมาย 6 คน ผลการดำเนินงาน 9 คน เกินเป้าคิดเป็นร้อยละ 150 กลุ่มวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างปูน เป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงาน 14 คน เกินเป้าคิดเป็นร้อยละ 116 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิต อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเพศวิถี การศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนสังคม โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย จากผลการดำเนินงานการติดตามผู้จบหลักสูตร และการติดตามถามข่าวการรายงานผลมีผู้ที่นำความรู้ไปใช้เป้าหมาย 24 คน ผลการดำเนินงาน 30 คนคิดเป็นร้อยละ 125 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยมีผลเกินกว่าเป้าหมาย อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านมอบสื่อหนังสือ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ผลการดำเนินงานมากกว่า 4 กิจกรรม 1. กิจกรรมเรื่องเล่าสื่อสิ่งพิมพ์ 2. กิจกรรมพี่เล่าได้น้องเล่าเป็น กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมมอบสื่อหนังสือเรียน กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมตะกร้าความรู้สู่ชุมชน กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมอ่านจับใจความ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน และการดำเนินงานมีการร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรที่สำคัญ การทำงานร่วมมือกับภาคีเครือข่ายบรรลุเป้าหมายทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวน งานตามนโยบายเร่งด่วน 1. โครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้สูงอายุ 2. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการค้าออนไลน์ 3. โครงการเรียนรู้กัญชาและกัญชงเพื่อไปใช้เป็นยาอย่างฉลาด ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice คือการสานเปญวน ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. เจ้าหน้าที่พัสดุ 2. นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้เรียน 3. รับผิดชอบโครงการจิตอาสาพัฒนากศนตำบล 4. เข้าร่วมพิธีสำคัญต่าง ๆ ที่ได้รับมอบหมาย